สวัสดีครับพบกับเซลโดอีกแล้วนะครับ วันนี้เราก็เตรียมตัวส่งมอบรถใหม่นะครับ เป็น X Series Speed สีขาวนะครับแคปนะครับคันนี้นะครับผมอันนี้ลูกค้ารับรถเพียง หมื่นเก้าร้อย บาทนะครับ หมื่นเก้าร้อย บาทเท่านั้นนะครับ นะครับ พร้อมชุดตกแต่งรอบคันจัดเต็มให้เลยนะครับ พร้อมขับฟรีอีก สอง เดือนนะครับออกรถวันนี้นะครับผม นะครับเผื่อลูกค้าท่านใดสนใจก็ โทรได้ที่เบอร์ ศูนย์ แปด ศูนย์ สี่ สอง เก้า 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 แปด หนึ่ง นะครับ อีซูซุเทพเงินไม่ได้สาขากุฉินารายณ์นะครับเซลโดนะครับผม นะครับของแถมเราก็จะจัดให้รอบคันเลยนะครับผมทั้งฝาครอบถังน้ำมันคิ้วกันสาดกันรอยมือเปิดนะครับ ฟิล์มกรองแสงนะครับ นะครับ ดูด้านในนะครับ สวยงามพร้อมหน้าจอ แอล อี ดี เจ็ด นิ้วนะครับผม นะครับหกเกียร์สปีดนะครับ โอเคครับ วันนี้เราขอตัวไปส่งมอบรถให้ลูกค้ากันก่อนนะครับส่วนลูกค้าท่านใดสนใจก็อย่าลืมนะครับเซลโดนะครับ ผมมาได้เลยนะครับ โอเค วันนี้ขอตัวลาไปก่อนนะครับ สวัสดีครับ